ดวงประจำวันที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้เส้นทางของเดอะซันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นพลิกสถานการณ์ไม่ดีให้กลับมาโดดเด่นมั่นคงขึ้น มีดวงของผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีดวงของการเงินที่ดีมาก มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จ และมีโอกาสที่จะก้าวสู่ความมั่นคงต่อไป ซึ่งจะเป็นดวงของพี่น้องที่เกิดในวันใดบ้าง ไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิต รวมทั้งโชคลาภโอกาสต่างๆ มาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรัก อุปสรรค หรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสต่างๆ จะเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันนี้มีโอกาสดี งานดี ขยายงานสร้างงานรวมทั้งโอกาสทางด้านของอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไร มาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่ 1 คือ3ถ้วย 3ถ้วยคือความสมหวังในสิ่งที่ ทำในสิ่งที่รอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับ วันนี้จะมีบรรยากาศที่ดีมากนะครับ งานโดดเด่นมั่นคงขึ้น งานที่ทำประสบความสำเร็จ ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัว หรือว่างานฟรีแลนซ์นะครับ เรื่องของการเงินวันนี้สมหวัง รอคอยเงินจะได้รับเงินความรักดีเยี่ยม มีงานเลี้ยงมีกิจกรรมดีๆ มีความสุข มีความเพลิดเพลินเต็มที่ในช่วงนี้ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 2 เป็น 8 ไม้เท้า เรื่องของโอกาสการงาน วันนี้พี่น้องชาววันอาทิตย์ขยายงานได้เพิ่มพื้นที่เพิ่มจังหวะเพิ่ม แนวทางใหม่ๆเข้ามา ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัว หรือว่าขยายงานเป็นอาชีพอิสระใดๆก็ตาม ก็จะโดดเด่นเข้ามางานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็โดดเด่นมากทีเดียวนะครับ รวมทั้งเรื่องของโอกาสของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในการที่จะได้รับอสังหาริมทรัพย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องที่ดินมีโอกาสสูงในช่วงนี้ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 3 กันนะครับ เป็น 9 เหรียญวันนี้การเงินยังโดดเด่นขึ้นมามากทีเดียวนะครับ สุภาพสตรี ชาววันอาทิตย์นะครับ วันนี้จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างจะสูงนะครับ แล้วก็ทำงานสร้างอาชีพมีรายได้มีความโดดเด่นเป็นพิเศษด้วยนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็น ราชินีไม้เท้านะครับมีโชคลาภมาพร้อมกับการงานผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือจะโดดเด่นจะมั่นคงต่อไปครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่ดีมากในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินมีโอกาสที่จะได้รับการงานการเงินความรักทิศทางแนวทางชีวิตจะดีขึ้นและสุภาพสตรีชาววัน อาทิตย์นะครับวันนี้โดดเด่นเป็นพิเศษสร้างงานสร้างอาชีพเชื่อมั่นในตัวเองมากทีเดียวนะครับและก็มีโอกาสประสบความสำเร็จมากๆด้วยนะครับวันนี้โชคลาภโอกาสดีเยี่ยมมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานผู้ใหญ่ให้โอกาสให้โชคลาภให้ข้อแนะนำให้ความช่วยเหลือได้ดีมากสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้การติดต่อการสื่อสารต้องทำด้วยความรอบคอบนะครับและมีโอกาส ในการที่จะทำสัญญาใหม่เจรจาใหม่ๆรวมทั้งมีแนวโน้มที่ดีในการที่จะได้รับเงินแบบไม่คาดคิดด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ2ดาบนะครับ2ดาบคือการติดต่อการเจรจาการสื่อสารวันนี้ต้องทำด้วยความรอบคอบระมัดระวังนะครับท่านจะมีโอกาสในการสร้างงานค้าขายติดต่อเจรจาธุรกิจการงานได้มีข้อตกลงใหม่ๆการซื้อการจ้างการขายสินค้าต่างๆได้ดีมากนะครับแต่ก็ต้องทำด้วยความรอบคอบนะครับวันนี้เพราะว่าอาจจะมีข้อผิดพลาดหรือว่าเกิดความเสียหายได้ถ้าเผื่อว่าใจร้อนหรือประมาทนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น4ดาบนะครับเรื่องของการรอคอยนะครับการฟื้นฟูใจเย็นๆนะครับโดยเฉพาะท่านที่มีปัญหาสุขภาพนะครับท่านมีโอกาสที่จะกลับมาแข็งแรงได้นะครับใจเย็นๆอดทนเรียนรู้แล้วก็รอคอยนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น Justice เรื่องของการทำสัญญาการเจรจาการซื้อขายการที่จะตกลง ใหม่ๆด้วยนะครับมีโอกาสที่จะได้งานใหม่มีโอกาสที่จะได้ทำสัญญาเจรจาตกลงใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้แก้ไขข้อผิดพลาดจากอดีตในเรื่องของการทำนิติกรรมทั้งหลายทั้งปวงด้วยวันนี้ดีขึ้นนะครับผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำให้แนวทางในการแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้รวมทั้งเรื่องของกฎหมายเรื่องของนิติกรรมด้วยนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาส หรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็น6ถ้วยนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินแบบไม่รู้ตัวมีโอกาสที่จะรับเงินแบบฟลุกๆสิ่งใดที่ไม่ดีมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงให้กลับมาดีขึ้นโชคลาภโอกาสเริ่มดีขึ้นนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้ดวงของการติดต่อการสื่อสารค่อนข้างที่จะดีเด่นเป็นพิเศษรวดเร็วเป็นพิเศษแต่ว่าท่านต้องทำด้วยความรอบคอบนะครับมีโอกาสที่จะทำสัญญาใหม่เจรจาใหม่ตกลงกันใหม่ๆนะครับแก้ไขข้อผิดพลาดจากอดีตได้รวมทั้งมีแนวโน้มที่ท่านจะได้รับเงินแบบไม่รู้ตัวแบบฟลุกๆด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารพี่น้องชาววันอังคารวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้มีการพบปะกับผู้คนค่อนข้างจะเยอะมีกิจกรรมที่มีคนมาร่วมงานกันเยอะๆด้วยการงานดีการเงินดีมากโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1สำหรับชาววันอังคารคือสี่เหรียญนะครับ สี่เหรียญคือการบริหารการจัดการเรื่องของการเงินด้วยความรอบคอบนะครับละเอียดระมัดระวัง ศึกษาหาลู่ทางในการจับจ่ายใช้สอยการวางแผนการจัดการต่างๆด้วยความระมัดระวัง แล้วท่านก็จะมีโอกาสมีเป้าหมายชัดเจนมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการเงินนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น9ถ้วยนะครับวันนี้มีกิจกรรมที่จะต้องเจอคนค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษการติดต่องานการเจรจาการทำสัญญาใหม่ๆหรือไม่ก็จะมีกิจกรรมมีคนร่วมงานกันมากๆนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งส่วนที่ดีบางคนก็จะมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความสนุกความเพลิดเพลินงานเลี้ยงเหล่านี้เป็นต้นนะครับก็ต้องระวังปัญหาสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นในส่วนนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3สำหรับชาววัน อังคารนะครับเป็นราชาเหรียญนะครับวันนี้การงานการเงินความรัก ดีมากนะครับการเจรจาธุรกิจการเงินจะประสบผลสำเร็จมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆเงินก้อนโตๆนะครับแล้วมาพร้อมกับการจัดการการวางแผนการบริหารที่ดีความรักสดชื่นสมหวังมีทายาทลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามาทำให้เกิดความอบอุ่นและก็มั่นคงในเรื่องของครอบครัวครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นเลเวอร์นะครับวันนี้โชคลาภมาพร้อมกับคำว่าความรักนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารวันนี้ดวงของการที่จะมีกิจกรรมที่ต้องเจอคนเยอะๆไม่ว่าจากงานสัมมนางานเลี้ยงการอบรมการซื้อขายการจ้างงานต่างๆเหล่านี้จะมีโอกาส ดีมากนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีกิจกรรมเพื่อความสนุกงานเลี้ยงแต่ก็ต้องระวังปัญหาสุขภาพในส่วนนี้ด้วยนะครับวันนี้การเงินจะโดดเด่นจะมั่นคงขึ้นมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนโตๆนะครับมีรับทรัพย์จำนวนมากๆมีความรักที่เข้าใจลงตัวซึ่งกันและกันและก็มีการจัดการการวางแผนงานที่ดีเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการเงินด้วยนะครับโอกาสของโชคลาภวันนี้มาพร้อมกับคำว่าความรักด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธ พี่น้องชาววันพุธวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ วันพุธนะครับวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีความสำเร็จรอคอยอยู่ข้างหน้าแต่ว่ายังมีบางจุดที่ควรระวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ Temperance Temperance คือการเปลี่ยนแปลงที่เหมือนกับสายน้ำนะครับเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่ง และการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นจากปัญหาจากอุปสรรคที่เคยมีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือการดำเนินชีวิต พี่น้องชาววันพุธมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงจากจุดนี้ได้นะครับ ก็เริ่มต้นมีส่วนดีขึ้นมา งานก็จะดีขึ้นการเงินเริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็ชีวิตก็ภาพรวมๆแล้วจะดีขึ้นครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็นเด็กถือ ถ้วยนะครับมีกิจกรรมที่จะต้องมี การเจอคนค่อนข้างจะมากในช่วงวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่องานการเจรจาหรือว่าการพบปะซึ่งกันและกันรวมทั้งมีงานเลี้ยงด้วยนะครับลูกหลานบริวารจะมีส่วนเติมเต็มเข้ามาในช่วงนี้ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องที่เกิดในวัน พุธครับเป็น5ดาบนะครับเป็นเรื่องที่ควรระวังคือมีเรื่องที่ดีๆมีกิจกรรมดีๆแต่ว่าก็อาจจะมีปัญหาที่ เกิดข้อผิดพลาดเกิดอุปสรรคจากคนบางคนที่เข้ามาในวงจรชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการสูญเสียโอกาสเรื่องของการสูญเสียทรัพย์สินเสียชื่อเสียงเหล่านี้นะครับก็ต้องระวังนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตที่ดีหรือว่าโอกาสจะเป็นอย่างไรพี่น้องมาดูกันครับเป็น The Sun นะครับพี่น้องชาววันพุธครับมีโอกาสดีเยี่ยมเรื่องของโชคลาภโอกาสมีชื่อเสียงมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมีโอกาสที่จะได้รับเงินนะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตพลิกชีวิตได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่น่าจับตามองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินนะครับมีแนวทางที่จะดีขึ้นจะผ่านอุปสรรคพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองมีชื่อเสียงมีความสำเร็จได้แล้วก็จะมีทรัพย์สินรายได้มีโชคลาภเข้ามาแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องระวังคนบางคนที่จะมาสร้างปัญหาให้กับพี่น้องชาววันพุธด้วยนะครับป้องกันระมัดระวังไว้ก่อนดีกว่านะครับต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน พฤหัสบดีครับวันนี้มีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงาน มีโอกาสที่จะก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีจุดที่ควรระวัง ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ8ถ้วย8ถ้วยคือโอกาสสำหรับชาววันพฤหัสบดีในการที่จะก้าวพ้นจากปัญหาผ่านอุปสรรคนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องของการงานติดขัดตรงนั้นตรงนี้วันนี้ผ่านฉลุยนะครับมีการเดินทางด้วยมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานด้วยแล้วก็โอกาสดีๆก็จะตามมางานใหม่เข้ามางานเดิมก็จะดีขึ้น เรื่องของการเงินวันนี้ก็มีโอกาสดีในการที่จะได้รับเงินเข้ามาแก้ไขปัญหาของการเงินได้ความรักก็จะเริ่มกลับมาดีเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับรวมทั้งปัญหาสุขภาพก็มีโอกาสในการที่จะคลี่คลายแก้ไขฟื้นฟูสุขภาพได้นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น5ไม้เท้าเรื่องที่ควรระวังนะครับมีความขัดแย้งได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องใจเย็นๆมีเหตุมีผลติดต่องานเจรจาธุรกิจการงานใดๆก็ตามขอให้รอบคอบและก็ใช้เหตุผลอย่าใช้อารมณ์จนเกินไปและอาจจะมีปัญหาเรื่องลูกน้องพนักงานที่อาจจะมีความขัดแย้งกันด้วยนะครับก็ฝากไว้สำหรับคนที่เป็นหัวหน้าต้องดูแลลูกน้องด้วยนะครับในช่วงวันนี้ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับเป็นเดอะฟูลนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานด้วยนะครับงานจ็อบงานฟรีแลนซ์โดดเด่นเป็นพิเศษในวันนี้คือไม่มีอะไรอยู่กับที่นานๆจะมีความเคลื่อนไหวตลอดนะครับมีกิจกรรมเพื่อความสุขเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกความรื่นเริงค่อนข้างที่จะโดดเด่นเป็นพิเศษในช่วงนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็น2ถ้วยนะครับวันนี้มีโชคลาภนะครับมีความเข้าใจที่ดีต่อกันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นการเริ่มต้นจากความรู้สึกความว่าความรักความเข้าใจจะนำสิ่งดีๆมาให้ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะก้าวพ้นจากปัญหาเปลี่ยนแปลงเรื่องราวที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้แต่ยังมีจุดที่ควรระวังคือเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทไม่ว่าจะตัวท่านเองหรือว่าลูกน้องพนักงานด้วยนะครับก็ฝากไว้ต้องดูแลในส่วนนี้เรื่องของการเดินหน้าต่อไปสู่อนาคตจะสดชื่นสมหวังมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานด้วยหรือไม่ก็ย้ายที่ทำงานเดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นกิจกรรมที่มีความสุขมีความรื่นเริงมีความบันเทิงเริ่มโดดเด่นขึ้นมาในช่วงนี้และมีโอกาสที่ดีในเรื่องของความรักด้วยนะครับรวมทั้งจะมีโชคลาภมีบรรยากาศที่ดีมีความเข้าใจที่ดีต่อการเข้ามาในช่วงนี้เกี่ยวกับโชคลาภด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวัน ศุกร์นะครับวันนี้ก็คลี่คลายใจเย็นๆอดทนนะครับระมัดระวังในการดำเนินชีวิตแล้วโอกาสก็จะดีขึ้นนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ5เหรียญ5เหรียญคือเรื่องของการเงินที่ อาจจะมีรายจ่ายแบบที่ท่านไม่รู้ตัวหรือเข้ามาแบบปุบปับกระทันหันนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันศุกร์ต้องบริหารเงินด้วยความรอบคอบวันนี้ระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น1ถ้วยนะครับเรื่องของโอกาสจังหวะวงจรชีวิตที่ดีขึ้นความรู้สึกที่ดีจิตใจที่ดีบรรยากาศที่ดีก็จะส่งผลให้การดำเนินชีวิตของท่านวันนี้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น6ดาบ6ดาบคือการคลี่คลายปัญหาโอกาสดีสำหรับชาววันศุกร์ที่เจออุปสรรคนะครับวันนี้ท่านจะเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดีขึ้นไม่ว่าปัญหาเรื่องของการงานงานไม่ดีงานมีอุปสรรคตลอดนะครับก็จะพบกับแนวทางที่ดีขึ้นบางคนก็จะได้งานเข้ามารอคอยงานจะสมหวังบางคนย้ายงานเปลี่ยนงานหรือไม่ก็เปลี่ยนที่ทำงานด้วยเพื่ออนาคตที่ดีโอกาสใหม่ๆก็จะตามมานะครับการเงินเริ่มดีขึ้นมีรายได้เข้ามาความรักก็จะเริ่มกลับมาเข้าใจกันบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักแต่ว่าช่วงนี้จะดีขึ้นนะครับรวมทั้งการฟื้นฟูสุขภาพก็จะดีเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องชาววัน ศุกร์นะครับเป็นสตาร์นะครับโชคลาภเริ่ม มีนะครับเริ่มได้รับสิ่งดีๆเข้ามาไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับการงานการเงินความรักโอกาสใหม่ๆจะเติมเต็มเข้ามาครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงของคนที่กำลังฟื้นฟูเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไขข้อที่ผิดพลาดแล้วก็จะดีขึ้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับแต่ว่าเรื่องของการเงินวันนี้ต้องระวังเรื่องของรายจ่ายที่อาจจะเข้ามาแบบไม่รู้ตัวนะครับบรรยากาศความรักเริ่มกลับคืนมาเข้าใจดีต่อกันแล้วก็มีโอกาสใหม่ๆมีโชคลาภสิ่งดีๆเริ่มที่จะเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้มีทั้งจุดที่ดีมากและจุดที่ควรระมัดระวัง และโอกาส ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ Tower นะครับ Tower คือเหตุการณ์สถานการณ์ที่ เราไม่รู้ตัวมาก่อนอาจจะเกิดขึ้นมาแบบปุบปับกระทันหันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันเสาร์ที่มีโอกาสได้ดูคลิปนี้นะครับก็ต้องดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบระมัดระวังไม่ประมาทจะขับรถใช้ถนนทั้งหลายทั้งปวงด้วยก็ต้องระวังนะครับหรือว่ามีอะไรที่ทำงานแล้วมันมีความเสี่ยงสูงๆก็ต้องระวังด้วยนะครับป้องกันไว้ก่อนดีกว่าไม่เจอก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น7ไม้เท้าเรื่องของโอกาสดีในการงานที่มีการแข่งขันนะครับมีการคัดเลือกมีกฎเกณฑ์กติกาเข้ามาเกี่ยวข้องท่านมีโอกาสจะได้รับผลที่ดีขึ้นนะครับคือมีคู่แข่งนั่นแหละมีคู่แข่งแล้วจะดีขึ้นนะครับผ่านอุปสรรคได้ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับเป็นพระสังฆราชผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือหรือไม่ก็เป็นเรื่องของกิจกรรมทางศาสนาการสร้างบุญสร้างกุศลการเรียนรู้การปฏิบัติธรรมการอบรมตัวเอง เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องราวชีวิตผ่านอุปสรรคได้เหล่านี้ก็จะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับพี่น้องชาววันเสาร์นะครับท่านจะผ่านอุปสรรคแล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็น2ไม้เท้ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับไม่ว่าโอกาสของการงานการเงินความรักโชคลาภด้วยนะครับรอคอยแล้วจะสมหวังครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์วันนี้ดวงของคนที่ควรจะดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวังรอบคอบป้องกันข้อผิดพลาดป้องกันเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดไว้ก่อนดีกว่านะครับและมีกิจกรรมทั้งเรื่องของศาสนาการสร้างบุญสร้างกุศลเข้ามาเกี่ยวข้องมากเป็นพิเศษนะครับซึ่งเป็นผลดีต่อชีวิตของคนที่เกิดในวันเสาร์เรียนรู้พัฒนาตัวเองท่านจะพบกับความสำเร็จมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนส่งเสริมให้ได้รับโอกาสดีๆผ่านอุปสรรคได้และมีโอกาสดีในเรื่องของโชคลาภสิ่งดีๆจะหมุนเข้ามานะครับแต่อย่าลืมนะครับวันนี้ต้องระมัดระวังไม่ประมาทนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสด้วยนะครับ พี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขสมหวังร่ำรวยมั่นคงรับเงินเยอะๆกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ